มีแต่คนห่วงใยแล้วก็รักปู่จริงๆ ภารกิจในการดูแลปู่ลายแทงนั้น หลายๆคนที่ติดตามปู่ก็คงจะทราบกันดีนะครับว่ามีขั้นตอนในการดูแลอย่างไร ขั้นตอนในการอาบน้ำให้ปู่ ถ้าถามว่าทำไมต้องใช้คนเยอะขนาดนั้น มันจำเป็นมากๆครับ เพราะปู่ขยับตัวอะไรไม่ได้เลย น้ำหนักตัวปู่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ จึงจำเป็นต้องใช้คนเยอะในการดูแลในการช่วยอาบน้ำให้ปู่ครับ เวลาปฏิบัติงานทีมงานจะต้องทำอย่างรวดเร็วและต้องดีที่สุดครับ เพื่อให้ปู่จะได้ไม่ต้องเครียด พอช่วยกันอาบน้ำเสร็จ คุณหมอก็จะแวะเข้ามาตรวจสุขภาพ แล้วก็นั่งคุยกับคุณปู่ หมอกับปู่ก็สนิทกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับสร้างพลังและกำลังใจให้คุณปู่ครับ รอบๆกรงที่ปู่นอนอยู่นั้น จะมีเพื่อนๆของปู่ที่เคยคุย เคยอยู่ด้วยกันแอบมาทักทาย แล้วก็เฝ้ามองดูปู่อยู่ตลอดเวลา น่าเอ็นดูจริงๆครับ เขาอยู่ด้วยกันมานาน มิตรภาพของสัตว์ป่าก็ไม่ต่างจากมนุษย์อย่างเราๆแหละครับ รักแท้ก็ดูแลกันไปสำหรับท่านใดที่อยากบริจาคสิ่งของหรือเวชภัณฑ์ในการรักษาปู่ลายแทง สามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับที่หมายเลขนี้ โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลานะครับที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง แล้วอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ